สวัสดีครับวันนี้ PPK Racing จะมาเปลี่ยนคลัทช์คาร์บอน PCX นะครับ รถออโต้รุ่นอื่นๆก็ใช้วิธีเดียวกันได้นะครับผม เริ่มแรกนะครับเราก็จะมาถอดแข้งครอบสายพานกันก่อนนะครับ ใช้ตัว T เบอร์ 8 หรือว่าใช้บล็อกเบอร์ 8 ขันออกได้เลยครับผม เมื่อเราถอดแข้งครอบสายพานแล้ว เราก็จะมาถอดชามแล้วก็ถอดกระโหลกคลัตช์กันนะครับ นี่ครับได้ออกมาแล้วครับผม ต่อไปเราก็จะถอดชุดคลัตช์ออกมานะครับ ใช้ตีนเหยียบเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้มันดีดออกมาครับ ตรงนี้จะใช้บล็อกพิเศษนะครับ เป็นเบอร์ 39 ครับผมสำหรับถอดชุดคลัตช์รถออโต้โดยเฉพาะครับผม ต่อไปเราก็จะถอดผ้าคลัตช์กันนะครับ ใช้ค้อนทุบแผ่นเหล็กเพื่อให้เสามันโผล่ขึ้นมาครับผม เราจะได้ถอดกิ๊บล็อกออกง่ายๆ ใช้ไขควงปากแบนค่อยๆงัดออกนะครับ ทีละอันครับผม เมื่อถอดออกมาแล้วเราก็มางัดแผ่นเหล็กออกนะครับ ต่อไปนะครับใช้เหล็กสำหรับเกี่ยวสปริงนะครับ ดึงสปริงออกมานะครับผม สปริงเกี่ยวก้อนคลัตช์จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ จากนั้นเราก็ดึงก้อนคลัตช์ออกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดครับผม นำกระดาษทรายมาขัดแกนเสานะครับ เพื่อให้การทำงานของคลัตช์ลื่นไหลครับผม พอขัดเสร็จแล้วก็เปลี่ยนผ้าคลัตช์คาร์บอนใส่เข้าไปแทนของเดิมได้เลยครับผม จากนั้นเราก็จะมาเกี่ยวสปริงกันนะครับ เหมือนตอนถอดเลยครับ ใช้เหล็กสำหรับเกี่ยวสปริงดึงเอานะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับผม สปริงแต่งบางตัวจะแข็งหน่อยนะครับ ก็จะต้องใช้แรงเยอะหน่อย ใครไม่มีเหล็กเกี่ยวสามารถหาใช้เชือกใช้สายไฟมาคล้องแล้วก็ดึงได้เหมือนกันครับผม ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นเหล็กปิดเข้าไป ใช้ค้อนทุบๆนะครับ ให้เสามันโผล่ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ใส่กิฟได้ง่ายๆนะครับผม กิฟล็อกจะมี2ด้านนะครับ ด้านเรียบกับด้านนูนนะครับ ให้เราใส่ด้านเรียบเข้าไปครับผม ตอนใส่สามารถใช้คีมบีบใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าอันไหนยัดไม่เข้าก็ใช้ค้อนเคาะๆก่อนนะครับ ให้เสามันโผล่ขึ้นมา แล้วก็ใช้คีมบีบใส่เหมือนเดิมครับผม เมื่อเสร็จแล้วเราก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกทีนะครับ ก่อนนำไปประกอบ ใส่สปริงแกนคลัตช์เข้าไป สังเกตแผ่นพลาสติกจะอยู่ด้านบนนะครับ กดก้อนคลัตช์ลงไปนะครับ ตรงนี้จะแข็งมากให้ใช้เท้าช่วยเหยียบไว้ด้วยนะครับผม ตอนหมุนน็อตล็อกแกนคลัตช์นะครับ ให้ใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะครับ พยายามอย่าให้มันฝืนเกลียวนะครับ ถ้ามันฝืนให้ถอดออกแล้วก็ใส่ใหม่นะครับผม พอมือหมุนเข้าไปสุดแล้วเราก็ใช้บล็อกยิงซ้ำให้มันแข็งแรงนะครับ ให้มันแน่นหนา ใครมีน้ำยากันคายนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาประกอบเข้ารถเหมือนเดิมครับผม เทคนิคการใส่ชามใส่คลัตช์เหมือนเดิมเลยครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ เราก็มาสตาร์ทเครื่องเช็คดูนะครับ ว่าคลัตช์คาร์บอนที่เราใส่เข้าไปทำงาน ถ้าเช็คดูแล้วทำงานปกติ เราก็มาประกอบแคร้งครอบสายพานได้เลยครับ คลัทช์คาร์บอนนะครับจะยาวกว่าและหนากว่าคลัตช์เดิมนะครับทำให้คลัตช์จับไวขึ้นนะครับพอจับไวขึ้นจับแน่นขึ้นรถก็จะออกตัวแรงนะครับหายสั่นแน่นอนนะครับรู้สึกได้ทันทีหลังจากเปลี่ยนนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากแต่งซิ่งแต่งแรงก็เข้ามาที่ร้านของเราได้นะครับมีสำหรับรถออโต้ทุกรุ่นนะครับทักเข้ามาใน Facebook ก่อนก็ได้ครับผม